ปลาร้าครั้งแรกเข้าไปถึงกับอึ้งเฮ้ยอร่อยเฉยเลยอะฉันไม่คิดเลยนะว่าปลาร้าจะทำออกมาได้อร่อยขนาดนี้และมันก็อร่อยกว่าที่ฉันคิดเยอะเลยพอดาวได้ยินก็หัวเราะเบาๆใส่ฉันบอกแล้วว่าของบางอย่างอะมันอร่อยกว่าที่คิดของที่มันเหม็นในจมูกเธอแต่มันนัวในปากคนอื่นนะฉันจะบอกให้แล้วทั้งสามคนก็กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าอย่างอร่อยแล้วฝนก็หันมาพูดกับนิดนี่นิดแกรู้ไหมป้าแป๋วนี่แหละที่ขายขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจนซื้อบ้านซื้อรถและส่งลูกเรียนจบตั้งปริญญาตรีเชียวนะพอนิดได้ยินก็ถึงกับตกใจอ้าวจริงเหรอป้าที่ขายน้ำปลาร้าที่ฉันด่าทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอพอป้าแป๋วได้ยินก็หัวเราะเบาๆพยักหน้าตอบกลับใช่จ้าขายของเหม็นๆที่หนูเคยดูถูกนี่แหละจ้าส่งลูกจนเรียนจบแล้วก็มีบ้านมีรถได้พอนิดได้ยินถึงกับเสียใจน้ำตาคลอหนูขอโทษนะคะป้าที่เคยพูดแรงๆกับป้าตอนนี้หนูรู้ความจริงหนูเสียใจกับสิ่งที่หนูพูดไปจริงๆค่ะป้าแอ๋วมาแตะไหล่นิดเบาๆได้พูดกลับไม่เป็นไรหรอกจ้าลูกแค่หนูเปิดใจมากินซาวน้ำปลาร้าของป้าป้าก็ดีใจแล้วและตอนนี้หนูก็คิดได้แล้วนี่แล้วนิดก็หันมาพูดกับป้าแป๋วขอบคุณป้ามากนะคะที่ให้โอกาสหนูและไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดหนูเลยแล้วป้าแป๋วก็พูดอย่างจริงจังบางทีของที่ดูว่าต่ำของที่ดูว่าไร้ค่าก็อย่างว่าเลยหนูอย่าตัดสินจากสิ่งที่เห็นเพราะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วป้าแป๋วก็หันไปพูดกับคนทั้งตลาดใครที่ยังคิดว่าปลาร้าเหม็นอยู่ก็จำไว้นะมันอาจจะเหม็นในจมูกของคนเราแต่มันก็นัวสำหรับคนที่เปิดใจพอนิดได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเจือนๆแล้วก็ตัดสินใจลุกขึ้นพูด